สวัสดีครับพี่มด วันนี้เราอยู่กันที่เขตประเวศครับเพื่อนๆครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน เค ดี Racing Shop ครับพี่มดครับ
ก็ได้คุยกับเจ้าสำนักนะครับ เราจะมารีวิวร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ OKD อนุญาตถอดแมสนะฮะเพราะว่าฝ้ามันขึ้น
วันนี้บอกก่อนเลยว่าอากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียว ฝนเพิ่งจะหยุดตกครับเพื่อนๆครับ อยากให้เพื่อนๆดูด้านหลังพี่มดครับ
ดีดีจนชุ่มฉ่ำเลย
<laughs>
เต๋นะครับ อ่ะ ลองดูข้างในกันเลยนะครับ
ที่นี่คือร้าน เค ดี Project Shop นะครับเพื่อนๆครับ
ได้ครับ
เป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์ต่างๆมากมายครับ
จะเป็นร้านแต่งแนวลักษณะคือกึ่งกึ่งไฮโซนะครับเพราะว่ามีทุกแบรนด์ที่เป็นทั้งราคากลางๆ
อ่า
ถึงราคาสูงนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อย่างเช่นพวกแบรนด์ Revolution นะครับ Brembo พี่เก่งมี support ให้หมดเกือบทุกรุ่นนะครับ ที จี อาร์ นะครับ คัน X-Max ผมก็แต่งร้านพี่เก่งไปท้ายสั้น มาถามพี่เก่งได้เลยครับ ถ้าหาท้ายสั้นที่ไหนไม่เจอมาที่ร้านนี้มีแน่นอน ที่สำคัญที่เราพามาดูวันนี้ก็คือเราจะมีนี่ฮะ พี่เก่งจะแต่ง พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ใส่ OKD Revo Plus สีดำทองหล่อเลย
นี่คือ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมใส่กับ OKD Revo Plus นะครับผมสีดำทองครับ ตัดกันจริงๆครับเพื่อนๆครับ รถนี่เป็นสีทองนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยโช้คเลือกเป็นสีดำทองนะครับผมแหวนสีทองนะครับกระบอก sub tank ก็เป็นสีทองนะครับผมรวมถึง rebound ก็เป็นสีทองด้วยเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆครับสวยงามเลยทีเดียวสำหรับ
ตัวนี้ตรง
พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ โดยเฉพาะเลย เรียกว่าแต่งกันครบเลยทีเดียวนะครับผมใครที่มี
สายถัก
พี ซี เอ็กซ์ นะครับอยากจะแต่งนะครับเพื่อนๆครับมาที่ร้าน เค ดี Project Shop ได้เลยเพื่อนๆครับ
ได้ครับ
สวยเลย ถามพี่มดก่อนว่าร้าน เค ดี เนี่ยจำหน่ายโช้ค OKD รุ่นไหนบ้างครับพี่มด
ตอนนี้นะครับจะเป็น Ultimate Plus สำหรับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับเข้ามาหาพี่เก่งได้เลย
ซึ่งเรากำลังจะพาไปดูเพื่อนๆครับ
ที่นี่ก็คือจะเป็นที่รับติดตั้งด้วยนะครับ โดยที่ซื้อปุ๊บใส่ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเราออกไปดูรถพี่เก่งกัน Forza แกก็ใส่ของ
อ่า
OKD อยู่เหมือนกัน
และนี่คือส่วน service ของร้าน เค ดี Project Shop ครับพี่มดครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยว่าข้างในเนี่ยอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างนะฮะ
ก็คือ
แล้วก็กำลัง service รถอะไรกันอยู่
ตอนนี้ที่ service ก็จะมี Forza อยู่คันนึง มี พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่คันนึงนะครับ ถ้าเข้ามาซื้อโช้ค OKD เนี่ยก็สามารถติดตั้งที่นี่ได้เลย
มีบริการ service ฟรีที่นี่เลย
ใช่ครับ รถ แต่งเต็มสามห้าศูนย์
และนี่คือ Forza สามห้าสิบ นะครับ ที่ใส่โช้คของ
โอเค
OKD รุ่น Ultimate Plus นะครับผมตัวนี้ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ใส่สีเขียวอ่าแล้วรอบนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วครับเพื่อนๆครับ
Ultimate Plus นะครับ พี่เก่งก็บอกว่าเพื่อความไม่จำเจครับก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างว่าระหว่างแต่ละสีเป็นยังไงนะครับ
อยู่ในเพจของ เค ดี Project Shop เลย เพื่อนๆนี่ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ตัวโช้คนี่เป็นรุ่น Ultimate Plus นะครับเพื่อนๆครับ ตัวแหวน Sub Tank Rebound รวมถึงแหวนล่างเนี่ยก็เป็นสีน้ำเงินทั้งอันเลย แต่สปริงเป็นสีดำก็สวยงามเลยทีเดียวสำหรับ Forza สามห้าสิบ
คันนี้แต่งไฮโซมากนะครับ
คันนี้ นอกจากโช้คแล้วเนี่ยเรายังมีส่วนอื่นด้วย
มีปั๊มลอยนะฮะฝาเดโทน่าอะไรต่างๆ Kevlar รอบคัน
Kevlar เรียกว่าเกือบจะรอบคันกันเลยทีเดียว
และให้สีได้สวยมากนะ
รวมถึงล้อด้วยครับยังไงครับพี่มดครับ
ว่าล้อฟอสใช่ล้อฟอสของพี่เก่ง เค ดี นำเข้ามาจำหน่ายเองเลยนะครับมาสอบถามกันได้
ล้อฟอสนี่เขาจะแตกต่างจากล้อแม็กธรรมดายังไงหนักจะเบานะครับแข็งแรงแล้วก็อ่าเรื่องสีสันเนี่ยผมรู้สึกว่าล้อฟอสนี่เขาจะค่อนข้างสีฉูดฉาดเลยทีเดียวนี่เพื่อนครับอยากให้ดูฮะมันสวยจริงๆเลยเพื่อนครับมันจะเงามันก็ไม่เงาซะทีเดียวมันจะด้านมันก็ไม่ด้านซะทีเดียวนะ
อยาก อยากทราบราคาว่าเท่าไหร่แวะมาถามพี่เก่ง เค ดี ได้เลยครับ
มีจำหน่ายที่ร้าน เค ดี Project Shop นะครับผม
ใช่ครับก็เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าวันนี้ที่เรามา เค ดี Project ตัวแทนจำหน่ายของ OKD ก็จะมีโช้ค OKD อะไรต่างๆมีรับติดตั้งอะไรต่างๆเพื่อนๆก็แวะมาสอบถามกันได้นะครับที่นี่นะครับจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ OKD อยากได้รุ่นไหนก็ลองมาทักหาพี่เก่งดูว่าอยากได้รุ่นไหนร้าน เค ดี Project นะครับถ้ามาจากถนนอ่อนนุชจะอยู่ก่อนถึงแยกประเวศ search ง่ายๆฮะกด เค ดี Project เขาก็จะขึ้นเลยแล้วก็สามารถปักหมุดได้เลยมาไม่ยากครับร้านก็จะเห็นได้ชัดมีที่จอดรถเยอะมากก็อย่าลืมแวะเข้ามากันนะครับของดีเขตประเวศนะครับตัวแทนจำหน่าย OKD เค ดี Shop ครั้งหน้าเราจะไปร้านไหนกันติดตามกันอีกทีกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
O K D, High Performance.